สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมพัดลมฮาตาริ อาการเปิดไม่ติดครับ ตัวนี้จะเป็น วงจรอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมาตรวจเช็คกันครับ ต้องแกะตรงนี้ออกครับ ออกยากมากครับ อ๋อ ตรงนี้ จะมีล็อก ตรงนี้จะมีล็อกครับ ตรงนี้จะมีเขี้ยวล็อก เขี้ยวล็อก ก็ดึงตรงนี้ออก ดึงฐานออกครับ ก็ได้แล้ว เจอแล้วครับตัวการ ตายคาที่เลยครับ ก็มาวัดไฟ วัดฟิวดูก่อนครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ ตั้งค่าโอห์ม วัดฟิว ดูว่าขาดไหม อ๋อ เป็นฟิวขาดครับ ฟิวขาดก็อาจจะมีอะไรช็อต หรือไม่ก็ไม่มีอะไรช็อตเลย เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนฟิว แล้วก็ test ด้วยหลอดโหลดนะครับ ตอนนี้เราจะเสียบปลั๊ก ตรงเลยไม่ได้นะครับ ต้องผ่านหลอดโหลด ตัวนี้จะเป็นหลอดโหลด หลอดโหลดจะต่ออนุกรมกับพัดลมครับ ดูว่าหลอดไฟจะสว่าง ถ้าสว่างมากก็คือ เป็น วงจรช็อตครับ แต่ถ้าสว่างระดับ ก็คือเครื่องใช้ได้ครับ แสดงว่าช็อตไปแล้วครับ ควันขึ้นเลยครับ สังเกตว่าจะมีควันขึ้นนะครับ ตรงนี้ครับ ควันฉุยเลยครับ จะสังเกตว่ามีควันฉุยเลยครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นวาริสเตอร์ครับ น่าจะเป็นวาริสเตอร์ วาริสเตอร์ครับ วาริสเตอร์ เราปลดออกได้เลยครับ ตอนนี้ผม เอาออกแล้วนะครับ เมื่อกี้มันช็อตกัน ผม เอาขาออกจากกันแล้วนะครับ ก็มาลองใหม่ ดูว่าใช้ได้ไหม ก็มาลองใหม่ อ๋อ ใช้ได้เลยครับ ไฟติดแล้วครับ แสดงเป็น แสดงว่าเป็นวาริสเตอร์เสียครับ วาริสเตอร์ช็อต ใช้ได้แล้วครับ ไฟติด ตรงนี้จะเป็นกาวร้อนนะครับ วงจรนี้จะเป็นวงจร boost converter เป็นไฟเป็นกาวร้อนนะครับ ตรงนี้ไฟดูด ห้ามโดน ผมจะวัดไฟเลี้ยงแค่นั้นนะครับ เพื่อเก็บข้อมูลว่าไฟเลี้ยงเท่าไหร่ ไฟเลี้ยงจะเป็นห้าโวลต์ครับ ไฟเลี้ยงจะได้ห้าโวลต์ ห้าโวลต์ ห้าโวลต์มี ไฟเลี้ยงมีห้าโวลต์ แค่นั้นนะครับ เครื่องใช้ได้ผมก็จะประกอบเลย วาริสเตอร์ จะทำหน้าที่ป้องกันไฟเกินครับ เครื่องฟ้าลงหรือว่าไฟกระชาก วาริสเตอร์ ตัวเขาเองก็จะช็อตครับ ช็อตเพื่อป้องกันไม่ให้ วงจรส่วนอื่นเสียหายครับ เราไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่ใส่เครื่องก็ใช้ได้ แต่ว่า ผมจะใส่เพื่อป้องกันไฟเกินครับ ป้องกันความเสียหาย ของวงจร เมื่อ เมื่อไฟกระชาก หรือว่าไฟเกิน ตัวนี้เป็นเบอร์ สี่เจ็ดหนึ่ง เค น่าจะประมาณนั้นนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ ครับสรุปพัดลมฮาตาริอาการเปิดไม่ติดไฟไม่เข้า สาเหตุมาจากบอร์ดวงจรเสียครับเป็น วาริสเตอร์ช็อต เป็นวาริสเตอร์ช็อตทำให้ฟิวส์ขาดครับ สาเหตุมาจาก ไฟกระชากครับไฟเกินทำให้วาริสเตอร์ช็อต ฟิวส์ขาด ครับขอบคุณครับที่รับชม